ปัญหาขยะในปัจจุบันถือเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย เนื่องจากเป็นสาเหตุอันก่อให้เกิดมลพิษที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมในหลายด้าน หากไม่มีการจัดการที่ถูกหลักสุขาภิบาล ขยะก็จะกลายเป็นแหล่งปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศจากการเผาขยะ มลพิษทางน้ำจากน้ำชะขยะ และการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคและพาหะนำโรค ทำลายทัศนียภาพ และขยะยังเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนอีกด้วย เทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่า ได้เริ่มดำเนินการรณรงค์ลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทาง ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 เป็นต้นมา โดยทำแผนปฏิบัติการแยกก่อนทิ้ง ตามนโยบายของรัฐบาล ถึงแม้ว่าเทศบาลจะมีการบริหารจัดการขยะแต่ละประเภทอย่างเป็นระบบแล้ว แต่ก็ยังพบว่ามีขยะอินทรีย์อีกจำนวนหนึ่ง ที่เกิดจากการประกอบการในพื้นที่ คือ ขยะเปลือกหอยแมลงภู่ที่มาจากการแกะล้างต้มหอยของผู้ประกอบการรายใหญ่จำนวน 5 ราย จากการสำรวจข้อมูลพบว่า เปลือกหอยแมลงภู่ที่เกิดขึ้นจากการประกอบการ มีปริมาณเฉลี่ยวันละ 3 ตัน ซึ่งผู้ประกอบการจะนำไปกำจัดโดยการถมที่ดินว่างเปล่า และโรยปูนขาว ตากจนเปลือกหอยแห้ง แต่เปลือกหอยอีกส่วนหนึ่งจากผู้รับจ้างแกะหอยรายย่อย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว จะถูกนำไปทิ้งบริเวณที่ดินรกร้างในชุมชน จึงทำให้การควบคุมและการสื่อสารทำได้ค่อนข้างยาก ในแต่ละปี เทศบาลจะได้รับการร้องเรียนเรื่องกลิ่นเหม็นจากการทิ้งเปลือกหอยแมลงภู่ถึงร้อยละ 60 ของเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับกลิ่นทั้งหมด จากการรวบรวมข้อมูลและทดลองนำเปลือกหอยแมลงภู่มาสร้างนวัตกรรมในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 มีดังนี้ การพัฒนาในระยะแรกนั้น เทศบาลได้นำเปลือกหอยแมลงภู่บด โฟม ปูน ทราย มาผสม เพื่อทำเป็นแผ่นรองเดินเท้า เพื่อใช้ในพื้นที่ตามสวน ทางเดิน บ่อเลี้ยงกุ้ง หอย แต่ไม่ได้รับความนิยม เนื่องจากมีขั้นตอนยุ่งยาก และต้องใช้แรงงานจากผู้ชาย การพัฒนาระยะที่ 2 เทศบาลได้นำเปลือกหอยแมลงภู่ผสมกับเปลือกหอยแครงเผา จนเป็นปูนขาว เพื่อใช้โรยเปลือกหอยที่กองเพื่อถมที่ ซึ่งสามารถกำจัดเปลือกหอยได้ต่อครั้งในปริมาณมาก แต่ก็ไม่เป็นที่นิยม เนื่องจากประชาชนสามารถหาซื้อปูนขาวได้ตามท้องตลาด การพัฒนาระยะที่ 3 เทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่า ศึกษาการนำเปลือกหอยมาใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ จากสื่อออนไลน์ รายงานการวิจัย การศึกษาดูงาน และได้รับคำแนะนำในการนำเปลือกหอยแมลงภู่มาเป็นส่วนประกอบของสารปรับปรุงดิน จากคุณพัฒน์ สุรวงศ์ ปราชญ์ชาวบ้านที่ประสบความสำเร็จจากการจัดการขยะของเสียไม่เสียของ เนื่องจากเปลือกหอยแมลงภู่มีธาตุอาหารจำเป็นต่อพืชได้แก่ แคลเซียม และแมกนีเซียม ที่เป็นธาตุอาหารของพืชทุกชนิด และยังช่วยเพิ่มโพรงอากาศในดิน ทำให้ดินร่วนซุย การผลิตสารปรับปรุงดินของเทศบาลมีส่วนประกอบคือ ขุยมะพร้าว เปลือกมะพร้าว ขี้เถ้า แกลบดำ แกลบขี้ไก่ มูลไส้เดือน ดินดำ และเปลือกหอยตากแห้งบด เมื่อทำการผสมตามสัดส่วนที่กำหนดไว้แล้ว จึงนำสารปรับปรุงดินไปทดลองใช้ในพื้นที่ชุมชนต้นแบบ และครัวเรือนของสมาชิกอทรพบว่า พืชผลทางการเกษตรมีการเจริญเติบโต โดยเฉพาะกลุ่มพืชกินใบ เช่น คะน้า กวางตุ้ง จะสังเกตเห็นความงอกงามได้ชัดเจน หลังจากนั้นจึงขยายการทดลอง โดยแจกจ่ายสารปรับปรุงดินให้กับประชาชนที่สนใจ และเมื่อเกิดผลลัพธ์ที่น่าพอใจ เทศบาลจึงได้บรรจุกิจกรรมการผลิตสารปรับปรุงดิน จากเปลือกหอยแมลงภู่ และพัฒนาเป็นนวัตกรรมหอยแปลงกาย ของเสียที่ไม่เสียของ @แหลมฟ้าผ่า ขึ้นในปี 2567 ในระยะลงมือปฏิบัตินั้น ก็ได้รับความสนใจจากภาคีเครือข่าย โดยมีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับบริษัทเอกชนในพื้นที่คือ บริษัทเอเชียนมารีนเซอร์วิสจำกัดมหาชน ที่ได้เล็งเห็นความเป็นไปได้ของโครงการ และให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนเครื่องบดเปลือกหอยจำนวน 1 เครื่อง และเครื่องผสมดินจำนวน 1 เครื่อง และถุงบรรจุดินจำนวน 250 กิโลกรัม โดยมีผู้ประกอบการแกะ ล้าง ต้มหอยในพื้นที่ สนับสนุนเปลือกหอยแมลงภู่เพื่อไว้เป็นวัตถุดิบ เมื่อเทศบาลได้รับการสนับสนุนเครื่องบดเปลือกหอยแมลงภู่และเครื่องผสมดิน จากบริษัทเอเชียนมารีนเซอร์วิสจำกัดมหาชน สามารถช่วยลดระยะเวลาในการบดย่อยเปลือกหอยแมลงภู่และช่วยเพิ่มกำลังการผลิตดินพร้อมปลูกได้ครั้งละ 50 กิโลกรัม ต่อการผสมดิน 1 ครั้ง สามารถผสมดินพร้อมปลูกได้วันละ 8 รอบ แบ่งบรรจุถุงได้ประมาณ 100 ถุง ผลลัพธ์จากนวัตกรรมหอยแปลงกาย เทศบาลสามารถนำเปลือกหอยแมลงภู่สดจากผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบการผลิตได้วันละ 1 ตัน นำมาตากแห้งและบดหยาบคงเหลือน้ำหนัก 920 กิโลกรัม ซึ่งแต่ละวันใช้เปลือกหอยแมลงภู่บดสำหรับผลิตดินพร้อมปลูก 160 กิโลกรัม เปลือกหอยบดส่วนที่เหลือนำไปบรรจุถุงเพื่อเป็นสินค้าจำหน่ายอีกหนึ่งรายการ และเก็บไว้ใช้ในการผลิตครั้งต่อไป โครงการนี้เป็นนวัตกรรมจัดการขยะอินทรีย์ที่เกิดจากเปลือกหอยแมลงภู่ ซึ่งเป็นของเสียจากภาคอุตสาหกรรมในชุมชน ที่ก่อให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม กลิ่นเหม็น และกระทบต่อสุขภาพของประชาชนจำนวนมาก โดยเทศบาลได้แสดงบทบาทเชิงรุกในการวิเคราะห์ปัญหาร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อเปลี่ยนของเสียให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าและใช้ประโยชน์ได้จริงในระดับครัวเรือน สามารถประยุกต์ใช้หลักวิชาการและภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้าด้วยกันอย่างเหมาะสม เป็นนวัตกรรมท้องถิ่นที่มีความยืดหยุ่น และสามารถต่อยอดได้ในอนาคต ทั้งในเชิงเทคโนโลยี การแปรรูปขยะอินทรีย์ การสร้างรายได้ให้กับชุมชน และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยไม่เพียงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น แต่สะท้อนถึงแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง เห็นได้จากการวางระบบบริหารจัดการที่ชัดเจน การออกแบบให้โครงการเป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาท้องถิ่น การมีเครือข่ายความร่วมมือที่หลากหลาย และยึดหลักสร้างคุณค่าแทนการทิ้ง ของเสียที่ไม่เสียของ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้หอยแปลงกาย ไม่ใช่เป็นเพียงนวัตกรรมเชิงสิ่งแวดล้อม แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ที่ตอบโจทย์ความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิรชาเรืองสิรินะคะ ดิฉันเป็นอทรได้รับแจกดินมาจากเทศบาลแหลมฟ้าผ่า ดินเนี่ยผสมเปลือกหอยนะคะ ก็ให้มาทดลองใช้ดู ปรากฏว่าใช้แล้วต้นไม้งามมากค่ะ ก็เลยสั่งซื้อมาอีก เอามาลองใช้ใหม่ แล้วเพื่อนๆสนใจนะคะ สั่งจองได้นะคะ
บริษัทได้รับทราบจากทางเทศบาลแหลมฟ้าผ่า ว่าจะทำโครงการนวัตกรรมทำดินพร้อมปลูกจากเปลือกหอยแมงภู่เพื่อแก้ไขปัญหา การทิ้งเปลือกหอยแมงภู่ในชุมชน เพื่อสนับสนุนโครงการทางบริษัทได้สนับสนุนเครื่องบดเปลือกหอยจำนวน1เครื่อง เครื่องผสมดินจำนวน1เครื่อง และถุงบรรจุดิน รวมทั้งสิ้นมูลค่า 85,000 บาท ให้กับศูนย์การถ่ายทอดการเรียนรู้การจัดการขยะเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่า ทางบริษัทเองไม่อยากเป็นเพียงผู้ให้ แต่อยากเป็นเพื่อนร่วมทางที่เติบโตไปพร้อมๆกันกับชุมชน เราเชื่อว่าความร่วมมือนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก อย่างยั่งยืนในระยะยาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษรินทร์ มุนีแย้ม กำนันตำบลแหลมฟ้าผ่า โครงการนวัตกรรมหอยแปลงกายของเทศบาล เป็นประโยชน์กับประชาชนในชุมชนได้จริง ทั้งในเรื่องผู้ประกอบการมีการจัดเปลือกหอยอย่างเป็นระบบ สามารถแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นที่เกิดจากการทิ้งเปลือกหอยในชุมชนได้ ดิฉันในฐานะกำนันตำบลแหลมฟ้าผ่า เห็นว่าโครงการนวัตกรรม หอยแปลงกาย จะส่งเสริมเศรษฐกิจให้ยั่งยืนด้วยการแปรรูปของเสีย เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่า โดยจะร่วมพัฒนาต่อไปให้เป็นต้นแบบ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ชุมชนอื่นต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมพงษ์จิตติพันธ์นะฮะนายกเทศมนตรีตำบลแหลมฟ้าผ่านะฮะปัญหาในท้องถิ่นของเราคือปัญหาเปลือกหอยแมงภู่นะฮะ เราก็พยายามทำ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเปลือกหอยแมงภู่ให้เป็นนวัตกรรมนะฮะสิ่งที่มันดีๆขึ้นมานะครับโดยการเปลี่ยนแปลงเอาไปทำเป็นปุ๋ยและผสมกับดินในการปลูกต้นไม้นะครับผมมีความภูมิใจในแก้ไขปัญหา เปลือกหอยแมลงภู่ได้สำเร็จได้ยั่งยืนนะฮะก็คือการสร้างนวัตกรรมให้เป็นหอยแปลงกาย โดยการนำของเสียที่มาใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะฮะ เราก็จะทำเพื่อจะสิ่งให้มันดีๆขึ้นมา ในส่วนของเทศบาลฮะเราได้วางจัดระบบที่ชัดเจนนะฮะในโครงการนวัตกรรมและส่วนต่างๆของแผนพัฒนาเทศบาล โดยตั้งงบประมาณไว้รองรับทุกปีนะฮะเพื่อต่อยอดและพัฒนานวัตกรรมยั่งยืนต่อไปนะครับ
นวัตกรรมหอยแปลงกาย ของเสียที่ไม่เสียของ @แหลมฟ้าผ่า โดยการนำขยะจากเปลือกหอยที่ไร้ค่า ลดปัญหาก่อมลพิษ ช่วยกันคิดสร้างรายได้ให้ชุมชน
มาไกลที่ปากหอยกัดแดดฟ้าผ่ากันเยอะๆกันครับ